สวัสดีครับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องประชาชนนะครับ ตามที่ผมได้ทวีตไปครับว่าวันนี้นะครับผมจะ มีการชี้แจงนะข้อเท็จจริงเบื้องต้นนะครับในเวลา สิบนาฬิกานะครับใน กรณีที่ สก.ท่านหนึ่งของเรานะครับคุณอนุภาพ ธารทองนะครับได้ถูกแจ้งความนะครับ ว่าไปคุกคามทางเพศนะครับโดย ผู้เสียหายนะครับบางส่วนของผู้เสียหายเนี่ยเป็นผู้เยาว์ด้วยนะครับ คือเรื่องราวนะครับมันเกิดขึ้นนะครับที่ผมได้รับแจ้งนะครับตอนประมาณสัก ตีสามครึ่งนะครับก็ทางพรรคนะครับก็ได้รับการประสานเข้ามานะครับจาก คุณภัทราภรณ์เก่งรุ่งเรืองชัยนะครับซึ่งเป็นสกที่เขตบางซื่อนะครับแล้วก็ได้รับการประสานงานมาจากอาสาสมัครมูลที่เส้นได้ด้วยนะครับถึงกรณีที่คุณอนุภาพเนี่ยถูกแจ้งความนะครับ ใน ข้อหานะครับที่ไปคุกคามทางเพศนะครับโดยผู้เสียหายนี่เป็นผู้เยาว์ ผู้เสียหายส่วนหนึ่งเป็นผู้เยาว์ด้วยนะครับที่สน.ทุ่งมหาเมฆนะครับ ผมก็ ผมแล้วก็กับคุณเนิร์ดนะครับคุณภัทราภรณ์ก็เร่งเดินทางไปที่สน.ทุ่งมหาเมฆโดยทันทีนะครับโดยถึงสน.ทุ่งมหาเมฆนะครับประมาณตีสี่เศษนะครับนะฮะเกือบตีห้านะครับแล้วก็เป้าหมายสำคัญคือเราต้องการเข้าไปปกป้องดูแลนะครับผู้เสียหายนะครับให้ได้รับความยุติธรรมที่สุดนะครับแล้วก็ ดูแลนะครับ ในเรื่องจิตใจนะครับแล้วก็ คุ้มครองนะครับให้ผู้เสียหายเนี่ยมีความรู้สึกปลอดภัยทั้งกายและใจอย่างดีที่สุดนะครับ จากการที่ผมนะครับแล้วก็คุณภัทราภรณ์นะครับได้พูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับกับผู้เสียหายนะครับแล้วก็ตัวแทนจากอาสาสมัคร ตัวแทนจากมูลที่เส้นได้นะครับก็มีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็ดูข้อเท็จจริงในเบื้องต้นนะครับย้ำว่าเป็นการ ดูข้อเท็จจริงในเบื้องต้นนะครับ ก็เชื่อว่านะครับ เป็นการกระทำที่มีมูลนะครับโดยพบข้อเท็จจริงเบื้องต้นก็คือว่า มีการพากลุ่มผู้เสียหายเนี่ยนะครับไป ที่เคหสถานนะครับแล้วก็มีการ ดื่มแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็มีพฤติกรรมที่ เข้าข่ายการคุกคามทางเพศนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็คงต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมนะครับอย่างอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ เรื่องนี้นะครับผมยืนยันนะครับผมและพรรคก้าวไกลยืนยันครับว่า เราจะทำหน้าที่ในการปกป้องดูแลนะครับผู้เสียหายนะครับอย่างเต็มที่ที่สุดนะครับแล้วก็จะให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ในกระบวนการยุติธรรมนะครับ และ จะ ส่งเรื่องนะครับให้กับคณะกรรมการวินัยพิจารณาอย่างเร่งด่วนที่สุดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการสอบสวนข้อเท็จจริง เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย และกระบวนการในการสอบสวนข้อเท็จจริงจะต้องทำอย่างรอบคอบและระมัดระวังที่สุด เพื่อไม่ให้ประเด็นละเอียดอ่อนเนี่ยส่งผลกระทบถึงผู้เสียหาย แต่อย่างไรก็ตามครับผมคิดว่า หากพบว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยครับเป็นข้อเท็จจริงตามมูลที่ผมได้อธิบายให้ทุกท่านฟังแล้วเนี่ยนะครับ คณะกรรมการวินัย โทษสูงสุดนะครับก็คือการขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรค นะครับส่วนการดำเนินการตามกฎหมายเนี่ยครับทางพรรคก็จะให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเต็มที่และที่สำคัญที่สุดก็คือการปกป้องนะครับดูแลผู้เสียหายอย่างเต็มความสามารถด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นความจริง ในส่วนของตำแหน่งทางการเมืองของคุณอนุภาพธารทองเนี่ยนะครับ ก็เป็นหน้าที่และที่คุณอนุภาพจะต้องพิจารณาตัวเองนะครับก็แถลงสั้นๆนะครับให้ทุกท่านทราบนะครับก็ในรายละเอียดเท่านี้ครับส่วนในรายละเอียดในเพิ่มเติมนะครับก็ผมขอให้ทางคุณภัทราภรณ์เก่งรุ่งเรืองชัยนะครับอธิบายเพิ่มเติมครับ
ก็จากกรณีที่เกิดขึ้นนะคะ เนิร์ดได้พูดคุยกับทางผู้เสียหายโดยตรงหลังจากเกิดเหตุนะคะ แล้วก็ได้ทราบว่ามีความไม่ชอบมาพากลหลายอย่างนะคะ จากทางคุณอนุภาพที่ทำให้เชื่อได้ว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะคะ ดังนั้นเนี่ยในฐานะสกก้าวไกลค่ะ เนิร์ดก็ขอโทษ พ่อแม่พี่น้องประชาชน แล้วก็ผู้สนับสนุนการทำงานของพรรคก้าวไกลนะคะ ที่เราทำให้ ผิดหวัง แล้วก็ทำให้ท่านตั้งคำถามกับพรรคในเรื่องนี้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนิร์ดจะเข้าไปให้ปากคำในฐานะพยานนะคะ ในวันนี้เวลาหกโมงเย็นที่สน.ทุ่งมหาเมฆค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็จะคอยติดตามดูแลผู้เสียหายให้ได้รับความปลอดภัยตลอดกระบวนการค่ะ
ในนามของพรรคก้าวไกลนะครับผม ก็ ต้องขอโทษนะครับประชาชนทุกท่านนะครับอย่าง อย่างสุดซึ้งจริงๆนะครับแต่เรายืนยันครับว่าเราจะเข้าไปดูแลเรื่องนี้นะครับให้ผู้เสียหายเนี่ยนะครับได้รับ การดูแลอย่างดีที่สุดได้รับความเป็นธรรมอย่างดีที่สุดนะครับ ก็ผมต้องขอโทษประชาชนทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ครับแล้วเราก็จะดำเนินการเรื่องนี้อย่างโปร่งใสเป็นธรรมและรวดเร็วที่สุดครับขอบพระคุณครับ